กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกับซ่องบ่าวต่ายคือเก่าพี่น้องน้องนัดเป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นสีครึมๆพี่น้องเอ้ย แดดออกแล้วแต่ว่าครึมๆพี่น้อง ตะเวนน้อยๆแล้วพี่น้อง เป็นสีครึมๆบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอากาศหนาวพี่น้อง อากาศหนาวต้อนรับบุญบ้านโพนพระธาตุโพนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นมื้อแรกเลยพี่น้องเอ้ย วันแรกของงานเนาะเริ่มงานวันนี้เลยพี่น้อง น้องนัดว่าสิพานอาเนยไปขี่รถกัน รถไต่ล่างมักสไลเดอร์อยู่เนาะคันสิได้ไปพี่น้องเอ้ย นกหลายหลายแถวเฮือนเฮาหน้าเฮือนพี่น้อง แม่ใหญ่จื้นมาแหละพี่น้องพ่อ แม่ใหญ่จื้นเพิ่นมาแล้วหากะมานี่ แม่น้องแก้มโบมสอนเพิ่นมาส่งพี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวต่ายเพิ่นขุดนี่ทางในพี่น้อง ขุดไว้เทคานเนาะ เป็นได้ดินอ่อนอยู่บ่ อืมเพิ่น
ท่านี่นี่อ่อนอยู่
ส่วนบ่าวต่ายขุดไว้เทคานส่วนพ่ออเนยขุดกำกำลังสิเตรียมเฮ็ดห้องน้ำมาซั่น
นะ
พ่ออเนยหั่นแหละ
เออคุณรู้มองกัน
เพิ่นขุดปลาไว้
ไม่ใช่เลย ไปช่วยใส่เพิ่นอยู่
เพิ่นขุดปลาไว้ก่อน
สุดท้ายทีมงานเดี๋ยวเลย
บ่าวต่ายขุดถาทีมงานมาซั่น
ทีมงานที่เพิ่นมานี่ครับ สิบ่ได้รอขุดขุมขุดหยัง แล้วไปนำ
น่ได้ก็ยังสิได้เฮ็ดคือเก่าเนาะ
แต่ว่าถ้าบ่ทันขุดมาเพิ่นก็ได้ขุด
เต็มใจมาเฮ็ดอยู่บ่นี่
ฮะ
เต็มใจมาเฮ็ดอยู่
ไม่เต็มใจเลย
อืม อย่าว่าบ่เต็มใจมาเฮ็ดซะดอก
คันบ่เต็มใจนี่บ่ขุดเลิกปานนี้นะพี่
อืม
บ่ขุดเลิกปานนี้ดอก พระแหละ
อืมอืม
เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยแบบบ่มีคุณภาพมา เฮ็ดให้ไผกับ ต้องให้ได้มาตรฐานคือว่าแหละ เพราะว่ามัน อันบ่ได้มาตรฐานแล้วแบบมันบ่ขาด เขาไปเห็นหลายบ่อนหลายที่กับเพิ่นเฮ็ดก็คือว่า ประเทศเพราะแต่แล้วมือหั่นนะ
อืม
เออเทพื้นเทหยังกับบางทีก็บริษัทไม้บริษัทเหล็กครับเทสิโล มันก็ บ่ขาด ถ้าบริเทคานบริเทหยังก็เทพื้นไปโลด มันแล้วมันก็แตกไปอยู่
เฮ็ดคักๆได้ เทื่อได้มาเป็นเคยบ้านนี้หั้นเด้ว่าซ่านพี่น้องเอ้ย
ไม่บ่ได้เชื่อนะพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าอะไรก็ว่าอีหลีนี่เฮาบ่ได้ว่าอีหลีนะพี่น้องเอ้ย
หลานเว้าอีหลีได้พี่น้องเอ้ย
มันมีเงินแสนไม่ได้เป็นลูกเคยเพิ่นแท้ แต่ก็ยังบ่มีเงินหาไปก่อน
โอ้ยก็คบๆคุยๆกันไปก่อนเฮาก็บ่บ่ได้รีบร้อนอิหยังเนาะ ต่างคนก็ต่างยังมีภาระอยู่ คือบ่าวต่ายก็ยังมีภาระอยู่เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานก็ยังบ่ได้แล้ว
โอ้ น้องพี่น้อง คำว่าแต่โขกโขกมันก็สิเถาใต้ก่อนแล้วพี่น้องเลย คำว่าแต่โขกโขกมันสิเถาใต้ก่อนแล้ว จะไม่ได้มีลูกมีร้านขึ้นหมู่แหละ อ้าว เมื่อวานไม้ ปูน
ปูนแล้วนะ
ปูนยังวัน
บ่ต้องใช้อันแบบว่าเป็นอันอิฐเป็นหยังหั้นนะ
ส่วนนี้นี่เออเขามาได้ทมเนาะห้องนี้ตอนนั้น ผู้เขาทมห้องผมเขาก็ได้
แม่น
กับทั้งหลัง เอามาทมตอน ก็แต่กี้คุณแหละพี่น้องเลย
ตอนที่ยังเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
มาแล้วแต่ตอนดำนา
ตอนดำนาน่ะยังแบบว่า กำลังเบิ่งเบิ่งใจกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนดำนาน่ะบ่าวต่ายบ่ได้ค่อยเข้ากล้องนำเฮาเนาะบ่ได้ค่อยเข้า ตอนนั้นเพิ่นก็อายๆเพิ่นยังบ่ฮู้ว่าถ่ายอิหยังพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เบิ่งมาเรื่อยๆแหละเนาะ ก็คือคนหาเบิ่งกันไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง
ไปเรื่อยๆไม่ได้ได้พี่น้องได้ข่าวได้สิบอกเด้อ
แสดงว่าบ่าวต่ายนี่อยากได้แล้วซะ
ไม่ถ้าไม่อยากได้ที่ ที่มหาลูกสาวเพิ่นจนรถที่เท่ปานนั้นพี่น้อง ถ้าไม่อยากได้นี่ผมมาเพราะรถเท่นะพี่น้องเลยว่าอีดีเลย บ่ได้คันคันบ่มักบ่บ่เห็น บ่บ่ ไปหาบ่ไปหยังนะพี่น้องเลย แต่คนเฮามันบ่จริงใจดอกเออก็ได้ดอกพี่น้อง ออกไปก็บ่มีประโยชน์ได้ สำหรับบ่ได้นี่หว่าจะโกไปเลยคือคือคนคนเดียวนะ คือจริงจังเลยจริงใจตลอดเลยพี่น้องเลย บุหรี่เล็กกับพวกของซื้อ กี่ตัวโอเป็นพี่น้อง
พังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ตายก็บ่ตายเป็นคนตรงๆเลยพี่น้องเลย ว่าหยังก็แบบตรงๆบ่ต้องมัวอะไรอ้อมค้อมพี่น้องเลย ว่าจักสิเว้าได้ได เว้าเลยอย่าให้มันเข้าใจกันง่ายๆโลดพี่น้องเลย โอ้ ขุดล่องไว้ที่ข้างพี่น้องเอ้ย
เอาซำนี้หรือว่าเอาเลิกกว่านี้
ฮะ
ซำนี้บ่
หาสิบห้า
อืม
ขุดลงอีกจักหน่อยหนึ่ง บัดบัดละห้าสิเทหักกับแป้งแป้งขึ้นมันเที่ยง
อืม
แข็ง เด้อ แข็งนี่อ่ะ
อืม เพิ่นสิขุดเอาระดับความลึกพี่น้อง ให้มันลึกกว่านี้เพิ่น
อันบ่าวตายบ่หักแท้ด้วยบ่มาเห็นแบบชีดอกพี่น้องเลย
อืม
หักแท้จริงใจเลยพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นเคยบ้านป่าอย่างนี้เลยพี่น้องเอ้ย แต่งสาวเพิ่นจะเฮ็ดจังได
เงินยังบ่หลาย
เพิ่นสิดาวก็ย้านเพิ่นบ่ให้ดาวพี่น้องเอ้ย
ก็คบคบกันไปก่อน เฮาก็เฮือนซานเฮาก็ยังบ่แล้ว ยังบ่มีบ่อนนั่งบ่อนเซา แขกคนมาก็จักสินั่งในไสปูสาดให้เพิ่นนั่งแถวนี้บ่
ดาวไทยคือรถนี่ดาวพี่น้องเอ้ย แพงก็อย่ามันดอก เข้าใจดอกพี่น้องเอ้ย
บ่คันแม่นว่าเอาก็อยากกันขอแล้วก็แต่งเลยให้มันจบทีเดียวเลยแบบนี้เด้ มันก็ต้องใช้งบเนาะ แบบของอยู่ของกินแขกคนอีกมันบ่แม่นแต่ว่าค่าดองดอก นั่นแหละต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องคบกันไปก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆบ่ต้องใจร้อน
ของกระไดนั่น ของกระไดเฮือนเลย
ฮะ
ของกระไดเฮือนเก่าเลย
โอ้ พอคันไดเฮือนเก่า โอ้ยเข็ดแขวเด้
ผมเต็งเลย
ต้องเอาอัน อิหยังมาเจาะ
ก่อนนะ
เอออันนี้เป็นหัวคันไดเฮือนเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่ในกากเลยเลย
นะ
โอ้ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
นี่เปิดปูน
กว่าสิได้พี่น้องเอ้ยป้าโธ่ เคลียร์ขึ้นพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็สิเริ่มเฮ็ดต่อไปแล้วเราสิไปเอาทีมงานมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ฝากเบิ่งฝากส้มหน่อยเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจบ่าวต่ายเด้อพี่น้องพึ่งเบื่อพึ่งหน่ายเด้อพี่น้องเด้อ บายดีพี่น้อง
อืม